สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับผม พบพ้อกับบ่าวกระโดนครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องทางฝั่งลาวนำเนาะครับเนาะ บรรยากาศยามเช้าครับของวันพุธที่ 18 ของเดือนมิถุนายน 2568 ครับ บรรยากาศยามเช้ามื้อนี้ยังอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาคือเก่าครับพี่น้อง บรรยากาศหัวไฮ่ปลายนา มื้อนี้สภาพอากาศเป็นมืดๆ มัวๆ แนวใดบุพี่น้อง ฮ้อนเอาครับ หลังจากฝนงดมาแล้ว หลายมื้อแล้ว ฝนงดมาหลายมื้อแล้วครับพี่น้องครับ อยู่หัวไฮ่ปลายนาบ่มีน้ำ มาอยู่ทางใกล้บ้าน หน้าทงพุ้น เอิ้นทงบ้าน เพราะมันใกล้บ้าน อันนี้อยู่หัวนา ห่างจากนี่ก็ประมาณเกือบโลพี่น้อง เป็นโลหนึ่ง ทางนั้นเป็นหนอง น้ำไหลครับ หม่องมันสูงมันก็บ่มีน้ำดอก หว่านข้าวเฮาก็สิแล้ว ก็บ่แล้วคักปานใดดอก ฝนงดจักอาทิตย์หนึ่งก็สิพอดีละ คือข้าวคือสิขึ้นอยู่ดอก ก็เหลือไปแต่ดำนำอยู่ดอกครับพี่น้อง ดำคือเก่า บรรยากาศยามเช้าครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็สิพาพี่น้องมาตามเก็บข้อมูลกันต่อเนาะ ตามเก็บข้อมูลกันต่อครับ ข้อมูลแนวทางประจำงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 ครับ EP ที่ 1 เนาะ ตามลุ้นกันต่อครับ แนวทางในคลิปนี้ก็สิมีของแอดวิครับ แอดซันเดย์ แอดโจ อาจารย์ถมเมืองสิงห์ อาจารย์ดุยพลัน แอดทะเลใจ แอดกุ้ง ลูกสายน้ำ แนวทางของอาจารย์สมชัย ของธนกิจครับ @นานา เสือคิม อาจารย์สามารถ ราศีกุม หลักร้อยคนบนฟ้า ก็แสดงความดีใจเนาะครับเนาะ กับผู้เพิ่นโชคเพิ่นหมานในงวดที่ผ่านมาครับพี่น้องครับ ผลรางวัลออกก็ 39206 เนาะ ผู้บ่โชคบ่หมานก็สู้ต่อไปครับ ลุ้นต่อไป มาเริ่มกันที่ใบแรกครับพี่น้องครับ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะ ก่อนจะเข้าไปเบิ่งข้อมูลครับพี่น้อง ก็ขอให้พี่น้องทุกท่านทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับเด้อ ข้อมูลใบแรกในคลิปนี้ครับ เป็นแนวทางหลักร้อยคนบนฟ้า เพิ่นให้มา 3794 แล้วก็ 6820 ครับ ใบนี้ราศีกุมครับ สองตัวบนล่าง มี 31 51 71 01 34 54 74 04 38 58 78 08 ครับพี่น้องครับ ใบนี้แนวทางของเซียนรุ่นครับพี่น้อง บนล่างเพิ่นให้เด่น8กับ9ครับ มี 48 49 58 59 89 54ขอบคุณข้อมูลอาจารย์ด้วยครับเด้อ ที่แบ่งปันแนวทางที่ดีเนาะครับเนาะ ข้อมูลแนวทางของเซียนรุ่นครับ ไปต่อกันที่แนวทางในงวดที่ผ่านมาครับของอาจารย์สามารถเพิ่นให้วิ่งรูด2กับ9ครับพี่น้อง2 9มาเป็นโตกลับเนาะครับเนาะมาเป็นโตกลับแถวด้านบนครับ ชุด3โตนี่ก็เสียแต้มหนึ่งพี่น้อง ข้อมูลในงวดนี้ครับ เพิ่นให้วิ่งรูด9กับ6ครับพี่น้องครับ3ตัวเพิ่นให้มา2 9 6 5 9 6 2ตัวก็มี5 2 6 2เพิ่นเน้นให้6 5 9 6เด้อพี่น้องเด้อ ใบนี้แนวทาง2ตัวล่างครับ ของเสือคิมครับเพิ่นให้มา7 4 7 5 7 6 8 4 8 5 8 6 9 4 9 5 9 6ครับพี่น้องครับ ใบนี้ลางชุดเต็มของแอดนาน่าครับพี่น้องขออนุญาตบ่อ่านเนาะ กระเบื้องไว้เป็นข้อมูลเป็นแนวทางเด้อครับเด้อ ใบนี้แนวทางของอาจารย์สมชัยคองธนกิจครับ มี90 92 98 00 02 08 10 12 18ครับหลักร้อย3 4 5กระเบื้องใบเป็นข้อมูลครับพี่น้องครับ ใบนี้แนวทางของลูกสายนำครับพี่น้องครับเป็นชุด2ตัวกับมาได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะ มี8 3 8 4 9 3 9 4 0 3 0 4ครับพี่น้องครับ ใบนี้แอดกุ้งครับพี่น้อง แอดกุ้งเพิ่นให้มา5 7 6 6 7 6 8 7 6 7 7 8 2ตัวก็มี7 6 6 8 7 8 6 5 5 7ครับ ใบนี้แอดทะเลใจในงวดที่ผ่านมาครับพี่น้อง แอดทะเลใจในงวดที่ผ่านมา3 2 9แล้วก็2 9พี่น้อง มากครับพี่น้องครับ3โตกับ2โตเนาะ ก็ไหนวิ่งรูด2กับ9ครับพี่น้องครับ ข้อมูลแนวทางของแอดทะเลใจในงวดที่ผ่านมา มาลุ้นกันในงวดนี้ครับ ข้อมูลในงวดนี้ แอดทะเลใจเพิ่นให้วิ่งรูด9กับ0ครับ มี390 391 350 362ครับเป็นชุด3ตัวเด้อ4ชุดน้ำกันครับ ส่วน2ตัวก็มี90 91 62 61 30 50จับหน้าจอครับพี่น้องครับ วันนี้อาจารย์ดุยพลันครับ อาจารย์ดุยพลันเพิ่นให้มา695 851เป็นชุด3โต2ชุดครับแล้วก็2โตก็มี51 8191 8595 96ครับ2โตโตเด่นนี่น่าจะขีดเส้นใต้เนาะพี่น้องเนาะ ขีดเส้นใต้สีแดงครับพี่น้องครับ ชุดเด่นชุด2โต ข้อมูลแนวทางของอาจารย์ดุยพลัน ใบนี้อาจารย์ถมเมืองสิงห์ครับ พระไหนเด่น6ครับคู่2ตัวบน มี6 7 6 4 6 9 6 0ส่วนชุด3ตัวครับ6 9 4 6 9 7 6 0 4 6 0 7กระเบื้องไว้ครับพี่น้องครับ สำหรับข้อมูลแนวทาง ของอาจารย์ถมเมืองสิงห์เนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับพี่น้องครับ ใบนี้แนวทางของแอดโจในงวดที่ผ่านมาครับ60 60มาเป็นโตกลับเนาะครับเนาะมาเป็นโตกลับแถวด้านล่างครับพี่น้องครับ ข้อมูลในงวดนี้ครับล่างชุดเต็มของแอดโจ ข้อมูลก็ตามนี้ครับพี่น้องครับขออนุญาตบ่อ่านเด้อครับเด้อ กับเบิ่งไว้ครับพี่น้องครับล่างชุดเต็มของแอดโจประจำงวดวันที่1มิถุนายน2506 1กรกฎาคมครับพี่น้องครับ1กรกฎาคม2568ใบนี้ข้อมูลในงวดที่ผ่านมาของแอดซันดีครับพี่น้องครับ60มาเป็นโตกลับครับพี่น้องครับมาเป็นโตกลับแถวด้านล่างเนาะ ข้อมูลในงวดนี้ครับพี่น้องครับแนวทางแอดซันดีครับ เพิ่นให้87 83 75 3โต387 875ครับพี่น้องครับ ปิดท้ายกันที่แนวทางของแอดวีครับในงวดที่ผ่านมา2ตัวล่างครับพี่น้องครับ60มาเป็นตัวกลับเนาะครับเนาะแถวด้านล่าง ส่วนข้อมูลในงวดนี้ครับ แนวทางของแอดวี แถวด้านบนครับเป็นให้เด่น4ล่อง0กับ3ครับคู่2ตัวบนกับมี40 43 03 46แถวด้านล่างครับเป็นให้เด่น3ล่อง5กับ1กับมี31 35 51 48สำหรับข้อมูลแนวทางของแอดบีครับพี่น้องครับถ้าขึ้นมาคือชอบก็แคปหน้าจอเด้อครับเด้อ สำหรับข้อมูลแนวทางแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์เนาะครับเนาะ ครับพี่น้องครับขอบคุณข้อมูลแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์ครับ ที่เอื้อเฟื้อแบ่งปันข้อมูลแนวทาง ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่เข้ามาติดตามรับชมทั้งช่องบ่าวกระโดน และขอให้พี่น้องทุกท่านทุกคนอยู่ดีมีแฮงครับผมรักษาสุขภาพกันนำ พบพรคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวกระโดนลาไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ